ดูโปรแกรมทำซ้ำนะครับ โปรแกรมประเภทที่ 3 โปรแกรมที่มีการวนทำซ้ำด้วยกระบวนการเดิม หรืออาจจะเป็นกระบวนการอื่นที่ไม่ซ้ำกระบวนการเดิม แต่มีการวนกลับมาคำนวณค่าในที่ที่เดิมนะครับ การวนทำซ้ำของนักเรียนม.1 ครูตั้งโจทย์หรือกำหนดโจทย์ไว้ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมทำซ้ำบวกเลขจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 50 นะครับ หาคำตอบ ก็คือ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10 จนถึงบวก50 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะอันนี้ให้โปรแกรมคำนวณ แต่ถ้าพวกเราจะนั่งคำนวณเองด้วยการใช้ปากกาหรือกดเครื่องคิดเลขก็คงนานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนโปรแกรม ให้โปรแกรมมันวนทำซ้ำหาคำตอบให้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงเสี้ยววินาทีโปรแกรมสามารถคำนวณค่าได้เลยนะ ดู ลำดับขั้นตอนนะครับ อัลกอริทึมแบบหยาบนะครับลำดับขั้นตอน เริ่มขั้นที่1นะครับก็คือเริ่มต้น2ก็คือประกาศตัวแปร ที่เราจะใช้นะครับก็คือ1ละคือจำนวนเต็มก็คือ n นะครับ บอกเลยว่า n ก็คือจำนวนเต็ม number นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่นับจำนวนรอบนะครับ นับจำนวนรอบก็คือ i index นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้เก็บ ผลลัพธ์ ที่นี้ก็คือผลรวมนะครับผลรวมของเลขจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง50บวกกันได้เท่าไหร่นะครับ ครูกำหนดเป็น sum นะครับ summation ผลรวม นะอันนี้คือตัวแปรที่ต้องประกาศนะครับคราวนี้ขั้นต่อไป <coughs> ก็คือรับค่า ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นในที่นี้ก็คือ n กับ i นะครับ n ก็คือจำนวนเต็ม i ก็คือ index นะครับ เสร็จแล้วก็ sum เป็นจำนวนเป็นตัวแปรตามอันนี้ไม่ได้รับนะครับ เสร็จแล้วก็ขั้นที่ 4 ก็คือวนทำซ้ำนะครับ เขียนโปรแกรมทำซ้ำ โดยที่ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ก็คือวนทำซ้ำจนกว่ามันจะได้เท่ากับค่า n ก็คือค่า n ที่นี้คือ 50 นะครับ คือเราสามารถที่จะกำหนดค่า n ได้มากกว่า 50 ก็ได้นะครับ คือถ้าเราจะหาผลบวกตั้งแต่1ถึง100เราก็กำหนดค่า n เป็น 100 นะครับ ถ้าเราจะหาผลบวกตั้งแต่1ถึง 1,000 เราก็กำหนดค่า n เป็น 1,000 นะครับ ตรงนี้ก็คือกำหนดค่าได้นะครับ ซึ่งค่า n คือจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มใดๆที่เราจำนวนเต็มใดๆที่เราต้องการนะครับ คราวนี้วนทำซ้ำ ทำอะไร ทำอะไรบ้างในกระบวนการทำซ้ำนะครับ ก็คือ หาค่าผลรวมนะครับ ก็คือ sum เท่ากับ sum บวก i แล้วก็ในแต่ละลูปนะครับ ก็คือบวกค่า i ก็คือเพิ่มค่า i i บวกบวกนะครับเพิ่มค่า i รอบละ1อันนี้คือการวนทำซ้ำในขั้นที่4นะครับ ส่วนขั้นที่5นะครับ หลังจากที่เราวนทำซ้ำหาผลบวกของเลขจำนวนเต็มตั้งแต่ i ถึง n นะครับ ตั้งแต่ i ก็คือ i เริ่มต้นที่1นะครับ จนถึง n n อาจจะเป็น 50 อาจจะเป็น 100 อาจจะเป็น 1,000 ก็ได้นะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้ก็คือ 50 นะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วนะเราก็ทำการ แสดงค่านะครับ แสดงผลลัพธ์หรือแสดงค่า ค่าหรือผลลัพธ์ที่แสดงก็คือค่า sum นี่ แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือจบการทำงาน อันนี้อัลกอริทึมแบบหยาบนะครับ จากนั้นให้นักเรียนเขียน ผังงานนะครับ เอาตัวอัลกอริทึมแบบหยาบเนี่ยนะครับ ขั้นตอนวิธีแบบหยาบเนี่ยไปเขียนเป็นผังงาน โอเค ครูก็จะ แทรกภาพวาดนะครับเราก็เลือกภาพวาดใหม่ จากขั้นตอนที่เราวิเคราะห์เป็นลำดับขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ มี 6 ขั้นตอนเมื่อกี้เราก็เอามาเขียนเป็น อัลกอริทึมแบบผังงานนะครับ ที่เป็นแบบผังงาน ซึ่งขั้นตอนที่ 1 ก็คือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนี้ใช้ terminal terminator นะครับ ก็ไม่ต้องวาดใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวล้นกรอบ อันนี้เริ่มต้น ซึ่งภาษาที่เราใช้อาจจะเป็นภาษาไทยหรืออาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือจะผสมกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า เวลาเราเขียนเราสื่อความหมายได้ถึงกระบวนการที่ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ คราวนี้เริ่มต้นเสร็จขั้นที่ 2ทำอะไรครับ ประกาศตัวแปรแล้วก็รับค่าตัวแปรถูกไหมครับ ประกาศตัวแปรที่นี้ครูใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วาด ประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปรที่นี้นะครับ คือค่า n ค่า i แล้วก็ค่า sum นะครับ ประกาศขึ้นมาตัวแปรไหนที่จะใช้ประกาศมาให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขั้นต่อไปก็คือรับค่าตัวแปรต้น ซึ่งตัวแปรต้นมีค่า i กับค่า n นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้คือสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ก็วาดปุ๊บตรงนี้นะครับ รับค่าจริงๆเราไม่ต้องบอกว่าการรับค่าก็ได้นะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการรับค่านะครับ เป็นการนำข้อมูลเข้า แต่เราจะเขียนว่ารับค่าก็ได้นะครับ รับค่า n เท่ากับ แล้วก็ i เท่ากับ 1 ให้ค่าเริ่มต้น i เท่ากับ 1 นะครับ ส่วน n ก็แล้วแต่นะครับ ในโจทย์ของเราเนี่ย n เท่ากับ 50 นะครับ ก็คือเราหาผลบวกตั้งแต่1ถึง50 เพราะฉะนั้น n จะเท่ากับ 50 นะ ตามโจทย์นะครับ แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดแบบนี้โจทย์บอกให้หาผลบวกตั้งแต่1ถึง100 เพราะ n ก็ต้องเป็น 100 นะครับ ถ้าโจทย์บอกว่าให้หาผลบวกตั้งแต่1ถึง1,000 n ก็ต้องเป็น 1,000 นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับ คราวนี้ พอเรารับค่าเสร็จแล้วนะครับ รับค่าเสร็จแล้ว ก็ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4 คือการวนทำซ้ำใช่ไหมครับ วนทำซ้ำทำซ้ำในการบวกก็คือ sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มค่า i รอบละ1อันนี้การวนทำซ้ำต้องกำหนดเงื่อนไขนะครับ ต้องกำหนดเงื่อนไข เงื่อนไขใช้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เงื่อนไขที่ครูให้เมื่อกี้ก็คือ i น้อยกว่าเท่ากับ n ถูกไหมครับ ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ในขั้นตอนที่ 4 i น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ n อาจจะมีโหนดตรงนี้นะครับมันขยับลงมาหน่อยนึง โอเค เสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นจริงนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ ขั้นตอนที่ใช้ในการประมวลผลประมวลค่านะครับ ครูใช้สี่เหลี่ยม ผืนผ้า sum เท่ากับ sum บวก i แล้วก็อีก process หนึ่งนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนของการเพิ่มค่า i นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ของกระบวนการหรือ process เนี่ยมันใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งถ้ามันเป็น process ที่ติดต่อกันนะครับ เราจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเดียวกัน ในกรอบเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ว่าแยกดีกว่านะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นคนละขั้นตอนนะครับ อันนี้จริงๆจะรวม i บวกบวกเนี่ยเข้าไปในกรอบของ sum เท่ากับ sum บวก i แล้วก็ i บวกบวกเป็นบรรทัดที่ 2 ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ครูแยกนะครับ แยกให้เห็นว่ามันคือคนละขั้นตอนนะครับ ตรงนี้แยกเลย คราวนี้อันนี้เงื่อนไขเป็นจริงนะครับขยับมาหน่อยนึง อันนี้คือเงื่อนไขเป็นจริง ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือ n เนี่ยมันเท่ากับ i แล้ว หรือ i เท่ากับ n แล้วเนี่ย เงื่อนไขเนี่ยเป็นเท็จ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือให้มันแสดงค่านะในขั้นที่ 5 แสดงค่าที่ใช้ display นะครับ ในอันนี้5 display ตัวนี้แสดงค่าอะไร แสดงค่า sum เสร็จแล้วก็ จบการทำงานนะครับ จบการทำงานก็เป็นสัญลักษณ์ terminator เหมือนกัน ครูจะ copy เลยนะครับ copy แล้วเอาวาง หรือใครจะวาดใหม่ก็ได้นะครับ ควรจะวางให้ล่างสุดนะครับ วางไว้ล่างสุด เหมือนกับเวลาเตะฟุตบอลนะครับ ให้มันอยู่ระดับล่างสุด หมายถึงว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนท้ายสุดนะครับ ขั้นตอนที่ 6 จบการทำงาน ก็มาแล้วอย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับ จบการทำงาน อันนี้ต้องอยู่ล่างสุดนะครับ เสร็จแล้วเชื่อมโยงนะครับ เส้น flow line นะครับ ถ้าเป็นเส้นตรงให้ใช้เส้นลูกศรโยง ถ้าเป็นเส้นตรงนะครับ ให้ใช้เส้นลูกศรโยงอันนี้ลืมมี node ด้วย นะครับ มี node ก็คือจุดเชื่อมโยงนะครับ node ปุ๊บตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็เชื่อมโยงใหม่ ใช้เส้นลูกศรนะครับ ถ้าเป็นเส้นตรง อันนี้เงื่อนไขเป็นจริงก็เป็นเส้นตรงนะครับ นี่ก็เป็นเส้นตรง แสดงผลแล้วจบก็เป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนเส้นที่ไม่เป็นเส้นตรงคือเส้นที่วนลูปทำซ้ำนะครับ เป็นเส้นเชื่อมแบบหักมุม แล้วก็เชื่อมโยงไปที่โหนดนะครับ คือกลับมาตรวจสอบ เสร็จแล้วก็อีกอันนึงก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จลงมาตรงนี้นะครับ มันเป็นเส้นเชื่อมแบบหักมุม เสร็จแล้วก็บอกว่าเงื่อนไขเป็นเท็จกับเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ใช้กล่องข้อความ <coughs> อันนี้เงื่อนไขเป็นเท็จ ให้มาด้านนี้นะครับ เวลาวางก็วางให้ใกล้เส้นแต่อย่าทับนะครับ วางให้ใกล้เส้นแต่อย่าทับ เงื่อนไขเป็นจริงก็ copy Ctrl C Ctrl V หรือจะไปลากกล่องข้อความเอามาวาดใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ผู้ขี้เกียจลากใหม่นะครับ ก็เงื่อนไขเป็นจริงด้านล่าง เงื่อนไขเป็นเท็จด้านขวามืออย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค ถูกแล้วนะ เสร็จก็ บันทึกแล้วปิด นะครับ เราก็จะได้เป็นผังงาน ของโปรแกรมทำซ้ำนะครับ บวกเลขจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 50 นะครับ กำหนด n เท่ากับ 50แล้วก็อย่าลืมนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของ โอเค อย่าลืมนะครับ แคป ตัวผังงานนี้นะครับ ส่งพร้อมกับตัวโปรแกรมที่เราเขียนกับภาษา Python นะครับ คลิปนี้ครูจบที่อัลกอริทึมนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเขียนเป็นโปรแกรมจากภาษา Python นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า